แก้บนนะครับ
อันนี้อันนี้คนได้โชคนะได้โชคใหญ่นะถึงแก้บน
ต้องถามแม่ต่อ
อืม
แม่ต่อ
นั้นฉะนั้นปุ๊บ จะมองจะโมทันทีเลยโทรศัพท์
ตกใจเบิด
มันละงุนงิดกับช่องผม มีรายได้มาแล้วก็คอยไป
เป็นฟ้าเป็นใจ
นั่น ยังหนิงไม่นั่งเหรอมันนั่งแล้ว
สองรอบก็สองเพลงหนึ่งสองรอบก็ได้
ยังหนิงยืนตรงไหนยืนตรงนี้ใช่ไหม
สองรอบ
ตรงนี้
สองทางนี้ก็สอง
ยังหนิงยืนตรงไหนหนูจะตั้งกล้องให้
ตรง เดี๋ยว
เปลี่ยนถือน้ำเนาะ เปิดคือจะอุ้ยเดี๋ยวมืออะไรล่ะ บอม
อ้าวหนูหน้ามัวแต่อ่านอยู่นั่นล่ะ
บอมไม่ให้หลุด
นี่นะคะ fc นะคะ คุยกันก่อนนะคะเดี๋ยวอาจจะรำนะคะ
ยังไม่ได้กลับบ้านเลย จ้า ยังไม่ได้กลับบ้านเลยที่ลำต่อ จ้า จ้า
โอ้ย
ยังเลยค่ะ
เบิดกระหอนวิดีโอตี
เอ็ดสี่ที่ออกได้ไหมเฮ้ยมันจุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าจ้า
เดี๋ยวมาหลังปีใหม่ก่อนยังเลยไปกิน
แม่ใหญ่เธอมานี่นิดนึงแม่ใหญ่เธอมานี่นิดนึงหนูจะถ่ายรูปแม่ใหญ่อ่ะ โอเคค่ะ
บุญชูดูย่า
อายานิงเธอไปไก่แถะมานี่จ้า จ้า
มันจะถึงแปดนาที
นั่งแถวท่าเด้อ
สมอนหยุดไว้จะขอห้ามมันหอดแล้วบ่ลูก
ห้า
พร้อมกันเนาะครับเนาะ
ใครเป็นคนเปิดเพลงให้เรา
หยุดไว้ก่อนก็ได้
ยานิงทำให้ดู
เออหยุดตัวขีดขีดนะครับ
ได้ล่ำแล้วก็แห้ง
ขีดขีดขีดไม่ใช่
น้องเมฆน้องเมฆดู
ไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเปิด
แล้วก็กดตัวเดิมนะครับสีแดง
น้องเมฆดูดูให้พี่พอดีไหม
เริ่มใหม่เลยแล้วนี่
ตัดไม่เป็น
ไม่ไม่เริ่มครับ กดสีแดง
ไม่เริ่มกดสีแดงมันก็ต่อเลย
ครับได้ครับได้
พอดีแล้วเนาะ
ค่อยเดี๋ยวค่ะ
พอดีแล้วยาหนิง
พอดีบอก
ปรับได้ไหม
แม่แปดนาทีไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้
มันกี่นาทีแล้ว
เพิ่งสองนาทีเอง
น่าจะพอดีอยู่
พอดี
พอดี
รำแค่สี่นาทีเองนะแม่
แม่ก็จะไปพูดส่วนอื่นเสริม
โอเค
ยักแล้วสอบแล้ว
เอามาไอ้เมฆปิดเสียงสามเครื่องปิดยังไงนี่เมฆนี่
ปิดมีมันโอ้มันหยุดแล้วมันมี
นี่
หยุดร้องแล้ว
ต้องปิดล็อก
แม่มัน
ไม่ถ้ามันไม่ลากยาวมันไม่เป็นไร
ฮะ
ถ้ามันไม่ร้องลากยาว
ถ้ายาวรีบๆเลยนะสามเครื่องไปเดี๋ยวเมฆ
อย่าไปกลัวซะเกิน
ไลฟ์สดยังไม่มีหมาร้องติดเหลือง
มันก็ติดเหมือนกันนะไม่ได้เกี่ยว
ดีแล้ววันนี้ก็ไม่ติดเมื่อวานนี้ติด
ลูกสมอนติดภาพสี่ภาพห้าติด
หานุ่นไล่อยู่ในกาแฟกกอกหาไล่
วันนี้น่ะ
มื้อนี้ไล่เหลืองเบิดมือ
วันนี้น่ะ
ไม่ใช่อยู่ที่หัวข้อหรือเปล่า
บอเปลี่ยนกันมาสวยซื่อๆก็ติดเหลือง
อยู่ดีๆมันติดเลยแบบเหมือนเหมือนทุก
สวยเฉยๆก็ติด
ทุกเช้าเนาะมันไม่ติดพอวันนี้พอใส่บาตรติดอีก
ใส่บาก็ยังติด
ห้าคลิปวันนี้ห้าห้าไลค์นะ
อันนั้นอันนั้นก็เกี่ยวนะครับ เวลาภาพตัวที่ถ่ายขึ้นน่ะ
หน้าคนอื่นไปโดนหน้าคนอื่นก็ติด
เวลาผมขึ้นผมยังไปเลงใส่ต้นไม้เขียวๆเลย
นะ
ก็มันก็ได้ผลอยู่นะ บางทีนะ
ของแม่นะเอาแต่ช่อดอกไม้เอาแต่ของที่เราใส่บาตร
ไม่รู้ว่ามันมันได้ไหม
ก็ได้
แต่ว่าทำทำมันก็ไม่ไม่มีเหลืองสักทีนะครับ
อันอันอันนี้เวลาเราไลฟ์สดอะเรากดวิวอะมันก็ยังติดอยู่
แบบว่าเราไม่ทำผิดกฎให้ไปกดแก้ไขตรงนั้น ให้มันเร็วที่สุด แล้วมันจะกลับมาเขียว
แม่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนคำพูดแล้วก็เปลี่ยนหน้าปกมันหายเลย
ครับประมาณนั้นครับ
เออเปลี่ยนหน้าปก เปลี่ยนคำพูด
หน้าหน้าปกนี่ก็สำคัญ
หน้าปกบางทีมันไม่อนุญาตให้เราใช้
เออบางทีผมถ่ายท้องฟ้าถ่าย
นี่ คำว่าแม่ผู้ใหญ่นี่ไม่ได้เลยติด กับลุงพลป้าแตนนี่ไม่ได้ ติดลุงเฉยๆก็ติด
ฮัลโหลครับผมมีมีคนอยู่บ้านไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่คนน้อย
ครับเดี๋ยวผมดูให้ครับ
ยับไปหุ้นแม่เราอยู่นี่
เดี๋ยวว่ามีคนอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้
เอ่อยายไม่ได้ดูด้วยยายอ่าถ่ายคลิปให้แม่ออฟอยู่นะคะ ยายไม่ได้ดูคอมเมนต์ไม่ได้ดูอะไรนะถ่ายคลิปให้แม่ออฟอยู่นะคะ
ไปที่เดียวขึ้นหน้ากลางเลยด้านหน้า
ครับไว้แถวแถวแข่งก็ได้ครับหรือว่าหน้าบ้านเลยก็ได้
เอารถสมองสิบกว่านาที
ให้ยาวไปเลย
ครับผม
ยาว
ได้ได้
ตัดเป็นเด้อ
ไม่ตัดก็เอาไปเลย
โอ้โห
เบิ่งทุกเก้าไปก่อนแล้วเบิ่ง
นี้นะครับ
เอา
นี่พี่น้องทุกท่านเนาะ
อืม
ก็ เอฟ ซี นะครับช่องต่อย Channel นะครับ ก็
ต่อย Channel นะครับ
ยูทูบไอเดีย Channel นะครับ
ชื่อยังไง
เอฟ ซี นี่แหละจากอำเภอพันนานั่นแหละ
อ๋ออำเภอพันนานะครับ
ก็เขาประสบความสำเร็จ
อ๋อ
ต่อหน้าที่การงาน
อ๋อแล้วก็มาแก้บนเนาะ
แก้บนเพราะว่าเขาบนไว้ให้แม่มาต่อยบนไว้ให้
อ๋อ
เขาก็เลยประสบความสำเร็จ
เลยมาแก้บนนะครับเนาะ นี่นะเป็น แรงศรัทธานะครับของเอฟ
นี่ ด้านนี้นะครับ
ซี
แล้วก็ด้านด้านนี้นะครับ ก็จะรำรำรำขึ้นกันนะครับพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวเราจะ
จะถ่ายด้านนี้ให้ดูก่อนนะครับ
ช่วงรอบนี้เราจะถ่ายรอบนี้ถ่ายที่นี่ก่อนนะรอบหน้าเราจะถ่ายฝั่งโน้นนะครับ
ให้บุญหนุนนำลูกหลานฝันถึงฝันทำขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยสินรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลจากปากคนไร้โลกโลกา เจ้าเอ๋ยกกกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารเนาะละแม่นเมือง ไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮา
ก็มีการรำนะครับสาวถวาย นะครับ รวมกันเยอะๆนะครับก็จะถวายเจ้าแม่ธรณี พร้อมกันเลย
เจ้าเอ๋ยลักษณะนอผู้ลำหล่อแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนอละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมผู้เอ๋ยหมอลำสายธรรมผู้เอ๋ยผู้เอ๋ยละผู้เอ๋ยผู้เอ๋ย เอ๋ยก็สิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทา เงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่งรวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
นะครับเนาะ อ่า การรำ ถวาย fc นะครับ เดี๋ยวทำงานนะครับเนาะ ท่านก็บนไว้ ว่าให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับตาม แรง อธิษฐานนะครับ ก็เลยมารำแก้บน นะครับ จ้างมารำแก้บนนะครับเนาะ อ่า รอบนี้ก็จบไปนะครับนะเดี๋ยวก็ต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
แรงแต่พอมาต่อยนะ
มันนั่นน่ะมัน
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนึ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เพลงเพลงยังครับเพลงต่อไป
เพลงอันนี้นะ
เพลงเก่าป่ะ
เป็นผู้ไทย
<laughs>